สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่เกม Stranded Deep นะครับ เออจาก part ที่แล้วเนี่ย มีคนบอกว่าผมตอกบ้านยังไม่เสร็จนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ว่า จากเท่าที่ผมดูแล้วเนี่ยนะครับมันก็มีความเป็นไปได้นะครับเพราะว่าถ้าผมตอกบ้านไม่เสร็จเนี่ย ผมก็น่าจะไม่สามารถไอ้นั่นครับวางไอ้ไอ้ชั้นวางของได้ครับแล้วก็กำแพงบ้านมันดูแปลกๆด้วยนะเนี่ยครับปูนมันยังเหมือนมีเหลือนะ ตอนแรกผมนึกว่ามันทำมาเป็นแบบนี้อยู่ให้แล้วครับหรือว่ามันอาจจะยังไม่เสร็จจริงก็ได้ครับเดี๋ยวลองตอกดูก่อนนะครับ ก็ไม่นะเสร็จแล้วครับเนี่ยเสร็จแล้ว <laughs> ก็ไม่ครับเนี่ยเสร็จแล้วแต่ว่ามันดูเหมือนกับมันไม่เสร็จนะครับแต่ว่ามันก็ไม่สามารถ เอ่อวางไอ้ชั้นวางของได้นะครับติดที่หินได้ นะครับอันนี้คือเสร็จหมดแล้วครับเสร็จหมดแล้ว โอเค งั้นเราก็ craft spear gun เลยครับแล้วก็ไปดำน้ำหาของนะครับ part นี้คือ part หาของครับไอเราก็ไม่ได้ออกจากบ้านนานแล้วเนอะ ต้องออกหาของบ้างแล้วครับต้อง craft spear gun ด้วยครับ ถึงเวลาใช้งาน spear gun แล้ว spear gun arrow ใช้เชือกหนึ่งเส้นด้วย เอาให้หมดเลยครับ ฉลามมันต้องตายวันนี้ คนทีแล้วชอบมาเผือกเผือกตลอด คราวนี้แหละไม่รอดครับไม่รอด อืมได้กี่ดอกวะเนี่ย เออสิบดอกบวกกับที่มีอยู่สิบหกดอกครับ ตาย ตายไอ้หลามไอ้จอดตายแน่ๆอิงตาย มาอาจกัดกัดตูด้วยเมื่อ part ที่แล้ว ไหนดูดิหลอดน้ำหลอดอาหาร เลือดเหลือสองหลอดอันนี้ก็ยังอนาถอยู่เดี๋ยว เอ่อไห ไหอยู่ไหน ไหไม่เรียกน้ำเต้าและเรียกไหดีกว่า ไม่ใช่อันนี้ไหสำรองครับ ไหหลักอยู่ไหนวะ อ๋ออยู่ในกล่องครับผมลืมจัดการไปเลย ไหนวะไหหลัก ไห ไห ไหอยู่ไหนไหไหอยู่นี่ โอเคผมแล่เนื้อฉลามสักชิ้นหนึ่งก่อนดีกว่านะครับเพราะตอนนี้เรา เอ้ยก็ไม่ได้หิวมากเนาะไม่แล่แล้ว ไม่แล่นะครับ อ่ะ เก็บน้ำเอาไว้ด้วยแล้วก็เอากล่องเป่าไปด้วยนะครับ ไปเอาไปใส่ ในนี้ซะ เดี๋ยวเราต้องขอจัดการของก่อนนะครับ เครื่องยนต์เรือ เอาไปเก็บ ส่วนอันนี้ยา ยาอยู่ช่องไหนละ จำได้ว่ามันมีเยอะมากครับยาเนี่ย มีเหลือมีเหลือเลยนี่ ไม่พอครับ <laughs> เก็บไม่พอแล้วด้วย อ่ะใส่ไปเลย แล้วผ้า ผ้าอยู่นี่ ผ้าเพิ่งมีแค่ผืนเดียวเองครับ โอเค กล่องเปล่าเอาไป ตรงนี้เดี๋ยวค่อยเคลียร์นี่เอามา เอาของไปเก็บก่อนครับตอนนี้ ไปแล้วก็ถังน้ำมัน ไปแล้วก็เอากล่องเนี่ยวางไว้ที่เรือครับ เป็นของเก็บของภายในเรือไปเลย เอากล่องวางไว้ที่เรือครับ วางไว้สองกล่อง อ่า วางดีๆนะเฮ้ย เดี๋ยวจม แล้วก็ต้องไปหาไอ้ผ้านั้นด้วยครับ เพื่อทำโกดังครับ ตอนนี้เรา จะทำโกดังแล้วนะครับ ส่วนเรื่องฟาร์มเนี่ยยังไม่จำเป็นนะครับ เพราะว่าเราไม่ค่อยขาดแคลนอาหารนะครับ แล้วก็เราอาจจะไม่ค่อยมีเวลามาดูแลด้วยนะ เพราะว่าฟาร์มเนี่ยเราต้องรดน้ำให้มันด้วยนะ ทุกวันเลยครับ รดน้ำให้มันด้วย เอ้ยไม่ดิ ต้องพูดว่าอาจจะแค่บางวันนะครับ เพราะว่าบางวันเนี่ยฝนอาจจะตกไง แล้วเราก็ไม่ต้องรดน้ำให้มันครับ ก็ดีไป แต่ว่าถ้าเราไม่รดน้ำให้มันเนี่ย ต้นไม้ก็จะแห้งเหี่ยวครับ เหี่ยวเฉาไปเลย ไหนวะ อี มีด เอามาแล่หนังฉลามออกก่อน แล้วก็แล่เนื้อมันมา แล้วก็ลมควัน มันก็แดก มา เก็บหนังไว้ก่อนนะครับตอนนี้ เดี๋ยวรอให้มืดก่อน แล้วก็เรานอนนะครับ แล้วก็ค่อยไปพรุ่งนี้เช้าครับ ได้หนังมาเท่าไหร่แล้ว ได้หนังมาสาม โอเค อีกชิ้นนึงก็เป็นเนื้อแล้ว ว่าแต่หนังเราไปย่างกินได้ไหม หิวมากๆก็ย่างกินหนังแม่งเลยครับ อ่า ตั้ง ไปครับ การรมควันที่ดีนะครับ ต้องรมชิ้นเดียวครับ มันจะได้สุกหอมกลุ่นอร่อย ต้องขนาดนั้นเลย เออ กว่าจะติดถูจนมือเปื่อย อ่า ทิ้งไว้ แล้วก็เอาหนังไปเก็บในกล่องนี้ หนังที่ยังไม่คราฟ แล้วก็มีดจัดการของตอนนี้พร้อมแล้วครับ พร้อมรบแล้ว <laughs> ผมจะออกไปรบกับฉลามแล้ว ไม่ได้รบกับใครครับ รบกับฉลามนี่แหละ ส่วนเรื่องชั้นวางของเนี่ย ผมว่าผมจะทำ ตรงนี้อีกสักหน่อยนะครับ แล้วสว่างไหม สว่างสิ ยังไม่สว่างเลย เดี๋ยวเออผมครับ พื้นไม้ก่อนดีกว่า อ้าเก็บไปอีกแล้ว โอ้ยหล่นครับหล่นละเลงเล่นเละหมดแล้ว เผลอเก็บตลอดเลยอ่ะ ทำไมครับ อีเราจะเอาอะไรนะ เอาค้อนเนี่ยค้อน มาครับ แล้วก็มาสร้างบันไดก่อนครับ นี่สว่างแล้วเป็นไง ดูสะอาดตาขึ้นหน่อยครับ นี่บันไดบันไดอะไรดีครับบล็อกหินเลยเหรอ บล็อกหินไปเลยก็ได้ครับนะ เหลือเหลือ <laughs> เฮ้ยชิบหายแล้วนี่มันเหล็ก กูคราฟผิดอัน โอ้ยเป็นคราฟเหล็กมาครับ เอ้ย ใช่เหรอ อ๋อใช้หินนั่นแหละเออถูกแล้ว แต่ว่ามันดูเหมือนเหล็กเลยครับดูดิ เออมันเป็นหินแล้วทำไมมัน <laughs> ครับออกมาเป็นเหล็กวะเนี่ย เออช่างเถอะ โอ้ยประตูตีหน้านี่ครับสว่าง เป็นไงก็ยังพอมองเห็นนะนะ แต่ว่าก็อย่างที่คุณผู้ชมเม้นบอกนะครับว่าบ้านสร้างไว้ทำไม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับสร้างเพื่อให้รู้ว่ามันเป็นบ้าน นะครับ <laughs> แค่นี้แหละ หลังคานี้แทบจะไม่ต้องติดเลยก็ได้มั้ง นะเปิดโล่งๆไว้เงี้ยครับ เอ้ยหลังคาต้องปิดดิ แต่ว่าเราไม่อยากให้มันทึบเกินไปครับไอ้หลังคาเนี่ย หลังคาเราไม่อยากให้ทึบเกินไปจะเอาแบบนี้ครับ แบบภูมิปัญญาพื้นบ้านครับ <laughs> ติดแบบเนี้ย เฮ้ยแบบนี้ก็ได้นี่ว่าเนี่ย เฮ้ยได้ได้ เริ่มไม่ได้แล้ว แล้วทำไมฝั่งนี้มันหันมาฝั่งนี้ให้อะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวจี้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 ใหม่อีกทีดิ เนี่ย แบบนี้ก็ได้นะเพราะว่ามันไม่ได้ดูอึดอัดเกินไปแล้วก็ ดูแล้วแบบดูดีด้วยนะดูดีนะดีหรือเปล่าไม่รู้นะเออดูดีแหละ ดูดีแหละ ใช้ไม้สี่ด้วยครับย่อมเยามาก ราคาเป็นมิตรดีแล้ว การวางก็ยังแปลกเช่นเคยครับ ทำไมเองไม่วางให้มันดีๆอะเนี่ย เราหมุนไม่ได้ด้วยนะครับหมุนไม่ได้ด้วย อันนี้อันเล็กครับใช้ไม่ได้ อันนี้ล่ะ อันนี้ก็เป็นแบบอะไรก็ไม่รู้ ส่วนแบบหินเนี่ยผมก็อยากคราฟนะ แต่ว่ามัน มันคราฟไม่ได้อะ เอาเป็นว่าผมไม่สนใจแล้วกันนะครับช่างแม่งนอนแล้ว นอนแล้ว จะอุ้ยนอนไปแล้ว ลืมไปเลยว่าเราลมควันอยู่นี่มา เอ้ยมันจะเน่าไหม เอ้ยยังไม่เน่า ขอบคุณมาก อ่ากินเลย เพิ่มมากี่หลอดโอ้โหเกือบเต็มหลอดนะครับหลอดอาหาร เป็นไงครับของดีเออลืมพาไฟฉาย ไฟฉาย แล้วน้ำน้ำอยู่ไหนแล้ว ตั้งไว้ไหนแล้วครับ <laughs> ลืมลืมโอ้โหช่วงนี้ผมเบลอครับเบลอไม่ค่อยได้นอนนะครับไม่ค่อยได้นอน นะครับ ไปพากล่องไปสองกล่องด้วยครับเป็นสนมครับนางเป็นนางสนมครับ นางสนมสองกล่อง ผมละเสียวหล่นจริงๆเว้ยลองดูดิ สั่นเลย ไม่ต้องกลัวหรอกน้องๆพี่ไม่ทำร้ายน้องหรอก แค่นั่งกับพี่ดีๆก็พอพี่ขอแค่นั้น <laughs> โย่ออบีแบก มาแล้ว ตรงไหนแล้ววะตรงนี้จำได้ว่าอยู่ใกล้ๆกันครับใกล้ๆกัน เอน่าจะแถวนี้นะ แถวนี้แหละจำได้ แต่ไม่รู้ตรงไหนครับ นี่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  เจอฟองแล้ว แล้วก็อีกจุดหนึ่ง มีสองจุดครับ เอาว่าเราจุดนี้ก่อนดีกว่า ลำนี้มันอยู่ลึกมากครับโอ้โห โอ้โหเศษเหล็กครับ ให้กูดำมาหาเศษเหล็กโอ้ย ไม่คุ้มครับไม่คุ้ม โอ้ยขึ้นก่อน เออลำนี้รู้แล้วเพราะเป็นเศษเหล็กแล้วก็ไม่มีกล่องด้วย หาอีกลำนึงครับอีกลำหนึ่ง อีกจุดหนึ่งนี่ไงเดี๋ยว อันนี้เป็นเรือครับเป็นเรืออยู่จำได้ว่ามันเป็นเรือ แต่มันจะมีอะไรไหมมีกล่องอุ้ยถัง ถังแก๊ส อุ้ยของดีครับของดี แง แง อ่า เจอของดีแล้วครับถังแก๊ส ถังออกซิเจน มานี่ไหม ถือไว้เลย บุ๊บแล้วก็ดำ ดูใหม่อีกทีครับ มีอะไรขาดตก เฮ้ยข้างในเรือมันเข้าไปได้แต่ว่าเดี๋ยวก่อนขอเช็คตรงนี้ก่อน เหมือนจะไม่มีอะไรครับเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปหายใจก่อนอีกสักรอบ บากบิน บากบินบอกมึงผายปอดพี่น้องตูตอนนั้นพี่น้องตูตายเลย ตายเพราะปากเอง ไม่ใช่ไม่ใช่เขาขาดอากาศตายต่างหาก โอเคมาดูว่ามีกล่อง เก็บปุ๊บปุ๊บอุ้ยมาเชเต้สอง เดี๋ยวสูตรก่อนสูตร มีไหม หมด ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วอุ้ยได้ของดีมาแล้วครับมาเชเต้สอง ถึงจะไม่ดีมากแต่ก็เป็นอาวุธนะครับ บวกกับกล่องอีกสอง กล่องนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฮะของ ปึ๊บ อันนี้มีมาเชเต้ เฮ้ยไอจอร์ดมาแล้ว จอร์ดมาแล้วครับเสียงจอร์ด เสียงที่คุ้นเคย ไปแล้วจอร์ดหมดธุระแล้ว ถ้าเองตามมาอีกก็เตรียมตัวตายได้เลย เดี๋ยวจะรู้ว่าการโดนยิงทิ้งมันเป็นยังไง นะจอร์ด เพราะว่าเราคงพากลับบ้านไม่ได้ แบกขึ้นเรือยังแบกไม่ได้เลยครับ มันหนัก เอ๊ะแถวนี้น่าจะมีเรือจมอีกนะผมว่ามันโล่งๆแปลกๆครับ มันเป็น sense นะครับ sense sixth sense ครับรู้จักไหม sixth sense บอลอมั่วล้วนๆมั่วล้วนๆไม่มีแหละเออไปดีกว่าไปหาเกาะอื่นนะครับ เกาะนี้ก็ยังไม่ได้ไปครับเกาะนี้กับเกาะนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็นๆนะ ถ้าหล่นก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่ามันยังเป็นกล่องเปล่าอยู่ครับไอ้สองกล่องเนี่ย แต่อย่าหล่นต่อหน้าฉันก็พอ ถ้าเกิดหล่นแบบผมไม่เห็นก็ว่าไปครับมันจะได้รู้สึกเจ็บน้อยลงครับแต่ว่าถ้าหล่นตอนเห็นแล้วเนี่ย มัน <laughs> มันช้ำใจกว่าครับ ก็เหมือนกับการกินแอปเปิลที่มีหนอนนะครับกินทั้งตัวจะดีกว่า กินแบบกัดครึ่งตัวครับ นะอย่างนั้นเลยความรู้สึก อ้าวชิบหายแล้ว หลักฐานคาตาครับนู่น เชสเตอร์ <laughs> หลักฐานคาตาเลย ไหนบอกว่าไม่เคยมา โอ้ยเคยมานี่ว่า มาแบบ มาแบบตั้งโดเลยครับ เออแต่ว่ามาเก็บผ้าก็ดีครับตอนนี้ ต้องการผ้าอยู่ด้วย เออหินด้วยครับ ช่วงนี้หินน้อย ไม้ด้วยไม้ด้วยเก็บไม่ให้หมดเลยฮะ ไปไปต่อ หวังว่าเกาะนู้นคงยังไม่ได้ค้นนะ ถ้าค้นแล้วนี่ไม่รู้จะไปหาที่ไหนแล้วแอนเดี๋ยว หวัดดีก้อนดินเหนียว ก็อย่างที่บอกว่าค่อยหานอกรอบนะครับไม่งั้นมันจะนานครับ ตอนนี้เราต้องหาของอย่างอื่นก่อนส่วนดินเหนียวเนี่ย ตั้งไว้นี่ก่อนครับเดี๋ยวค่อยกลับมาเอาครับ ค่อยกลับมาฟาร์มครับฮัลโหล ก็เฮ้ย เฮ้ยมันถอยหลังแปลกๆกล่องอย่าพึ่งอย่าพึ่งคิดสั้น อย่าพึ่ง ไม่เอ้ยอย่า ไอ้ แม่งเอ้ย ผมคงต้องสร้างไอ้รั้วเล็กๆแล้วครับรั้วเล็กๆบนเรือผมรู้สร้างได้หรือเปล่า แต่คงต้องสร้างครับถ้าเกิดคิดจะพาเรืออุ้ยตรงนี้มีสามจุด ตรงนู้นด้วยหนึ่งจุดสอง หนึ่งสองแล้วก็สาม ที่เห็นนะครับตอนนี้ แต่จริงๆเนี่ยไม่รู้มีเท่าไหร่ เอ้ยสวัสดีจัดเอ้ยเอ้ยไม่ค่ะ เอ้ย ไม่ค่ะ กล่องเก็บกล่องไม่ได้นะครับ มาให้ฆ่าเหรอจอร์ดฮะมาให้ฆ่ามาให้ฆ่าเหรอตูไม่ใช่มีดฆ่าแม่งแล้ว ฆ่าด้วย spear gun นี่แหละ โอ้ยหล่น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 โอ้ยโอ้ยอืมกระทุงเหรอกระทุงเหรอ กระทุงเหรอกระทุงเหรอกระทุงเหรอ ยิงรัวๆเลยครับ เฮ้ยมันอยู่ลึกไหมเนี่ย ทะเลน้ำลึกนี่เสีย spear gun ฟรีนะแจ๊ะไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้หนุกละมึงหนุกละมึง กระทุงเหรอกระทุงเหรอกระทุงเหรอ ไหนไหนมามามาอีก ยิงรัวๆไปหลายดอกเลยครับไอ้ไอ้มาเร็วอย่างนี้แสดงว่าเตรียมกระทุงเตรียมกระทุงเตรียมกระทุง จอร์ดบอกให้กูหนีเถอะ ให้หนีเหรอไม่ให้หนีครับ แต่มากระทุ้งเรือสิจะได้ปล่อยไป แต่ตอนนี้คงปล่อยไปไม่ได้แล้วเพราะ spear gun ปักอยู่ที่เองทั้งหลายดอก เฮ้ยมันเป็นทะเลน้ำลึกหรือเปล่าวะ ถ้าเกิดเป็นทะเลน้ำลึกนี่ผมกว่าจะงมไปเอาได้คงลำบากครับ ไหน หายไปไหนแล้วครับ จอร์ด เฮ้ยจอร์ด จอร์ด จอร์ดแม่งคาบหนีเลยเอ้ยเอ้ยเอ้ยมาแล้วมาแล้ว นู่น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  อือตายไหม เหมือนผมเห็นมันหยุดนิ่งครับ เอาละครับเสี่ยงไปดูแล้วกัน ปุ๊บอ้าตาย อ๋อเป็นซากเรือ อาโด โอ้โหปักเต็มอกเลย ไม่รู้พากลับบ้านได้เปล่าทั้งตัวเนี่ย เฮ้ยไปเราช่วยชีวิต เขาจะจมน้ำแล้วช่วยด้วยกูด้วย โอ้ย เออ จอร์จไปอยู่บนเรือก่อนไหมเฮ้ยยังมี spear gun ปักอยู่อีกหนึ่งดอก อยู่บนเรือก่อนนะจอร์จ เดี๋ยวค่อยกลับมาเอา อ่านอนตรงนี้ซะ <laughs> นอนพักก่อนนะจอร์จ เดี๋ยวพี่น้องเองมาแดกตูเดี๋ยว เป็นไงครับฆ่าฉลามได้ง่ายๆ ขอแค่มันไม่จมดิ่งลงสู่ทะเลก็พอครับ เราก็สามารถฟาร์มลูกกระสุนคืนได้ ลูก spear gun โอเคค้นเรือลำนี้ต่อเลยครับ แล้วก็หนังเนื้อมันเนี่ยผมจะไม่แล่ก่อนนะเพราะตอนนี้เนี่ยเราอยู่ห่างออกจากบ้านก็ไกลอยู่นะครับ ถ้าเกิดเราแล่เนื้อมันเนี่ยเดี๋ยว มันจะกลายเป็นเนื้อเน่าซะเปล่าๆว้าว duct tape ไม่ได้เจอกันนานเลยครับ duct tape นี่หายากใช้ได้อยู่เหมือนกัน โอ้โห อุ๊บ อุ๊บเดี๋ยวมีปักตูดอีกหนึ่งดอก โอเค อุ๊บอุ๊บ อุ๊บ อุ๊บอุ๊บคุณโกน โอ้ เหมือนจะขาดใจ โอเค แล้วก็วางกล่องดูว่ากล่องนี้มีอะไรไหม มีเครื่องยนต์เรือไหมเนี่ยเอ้ยตะเกียงกับโอ้โหของแรสองชิ้นเลยครับ ลำนี้มาคุ้มอีกแล้ว เอาถังไปด้วยครับ โอ้โหเลขสวยมาก หกสิบหกจุดหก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 เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับเศษนี่เหลือเยอะเยอะ โอ้โหจอร์จมันนอนน่ากลัวจังเลย <laughs> นอนน่ากลัวมากครับ อ่าวิตามินเก็บ duct tape เก็บ เฮ้ยซุปโอเค ไม่ได้แล้วถังน้ำมันเราก็มีเยอะแล้วนะครับ คงไม่ต้องเอาไว้แหละ ไว้ว่างๆค่อยมาเอาละกันอีกสักรอบ ตอนนี้ไม่เอาแล้วขึ้นก่อนเออ ส่วนไอ้จอร์ดเหรอ ไอ้จอร์ดเราพาไปด้วยดีกว่านะครับ พาไปด้วยพาไปด้วยช่วยชีวิตฉลามครับเป็นไงผมคนใจบุญนั่นเนี่ย ใจ เออทำอย่างนี้ได้ยังไง ไปจอร์ด ยังไงเราต้องพาแกกลับบ้านให้ได้ เฮ้ยแต่ว่าเกาะอยู่ไกลยังเว้ยงั้นตั้งไว้งี้ก่อน ตั้งไว้งี้ก่อนนะ โอเค แล้วก็ไปอีกจุดหนึ่งครับเมื่อกี้เห็นอยู่ เป็นตะคุ่มตะคุ่มอยู่ฝั่งไหนละ อยู่ไหนแล้ววะ แถวๆนี้ครับจำได้ ไม่รู้แฮะเดี๋ยวลองขับไปดูก่อน ตรงไหนแล้วว่า กล่องก็เต็มเลยครับเหมือนจะจมเลยเนี่ยเรือ ตรงไหนแล้ว อ่านี่ไง นี่ครับนี่นี่นี่ จอดช้าๆนะ โอเคอู้เป็นเรือใหญ่ด้วย อืมกระเบนมาหลอนอีกแล้ว ชอบมาหลอนครับมีล้อยางครับอืม ล้อยางเพียบ มีกล่องเดียวของเต็มนี่หว่าลืม อุ๊บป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 ุ๊บ เฮ้อเฮ้อ ถอนหายใจแรงมาก อย่าไปเก็บ ตรงนี้ ดักเทปไปเก็บ ฮึบดำใหม่ กล่องนี้เอาไป ตรงนี้มีไหมกล่องอุ้ยมีสองกล่องอุ้ยอาหาร เฮ้ยเครื่องยนต์ เจอเครื่องใหม่ครับ เครื่องยนต์นี้หายากมากคราวนี้เราก็ประกอบเรือได้อีกลำหนึ่งแล้วนะ โอ้ยโอเคเลือดไม่ลด หรืออาจจะลดไปแล้วแล้วก็เพิ่มมาใหม่ เจอเครื่องยนต์เรือใหม่อีกอันนึงครับ ดีจุงว่าแต่ของเต็มแฮะ เอาเป็นว่าเก็บไฟฉายแล้วกันไปแล้วก็กลับบ้านนะครับกลับบ้าน อุ๊บ นี่เครื่องยนต์เรือของ rare item ครับ คราวนี้เราก็สามารถประกอบเรือใหม่ได้อีกลำหนึ่งนะฮะ ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ โอเคไปเกาะนี้ก่อนนะครับว่ามันมีไอ้ผ้าหรือเปล่าผ้าแท็บหรือเปล่า ถ้ามีแล้วก็เอาไปด้วยครับ ต้องทำโกดังครับทำโกดัง มีใบกัญชา เพียบเลย แต่ว่า ของมันไม่พอแล้วเว้ย เอออะเอาไปด้วยครับ เก็บใบกัญชาไปด้วย ฟาร์มก่อนนะ ฟาร์มก่อน โอเค ฟาร์มเสร็จแล้วครับ กลับบ้านแล้ว จะมืดแล้วด้วย จะลงบ้านแล้วเนี่ย คงไม่หรอก ขับตรงไปเกาะนี้ครับ ขับตามเกาะเดิมนะครับ เราจะไม่ลัดนะครับ ถ้าเกิดลัดเนี่ย เดี๋ยวมั่วครับ อ่า มาแล้ว เสา เอ้ย นะ ขอละ นะ อย่าพายุเข้าบ่อยๆ ถึงจะรู้ว่ามันบั๊กก็เหอะ แต่ว่าก็ยังเสียวอะเห็นแล้วแบบกลัวแล้วบั๊กแล้วมันจะไม่กลับคืนนะ บั๊ก บั๊ก แล้วบ้านเหลือแต่เสาอย่างเงี้ย โอ้ย มันน่ากลัวมากครับ โอเค เราได้ตะเกียงมานะครับ เดี๋ยวเราจะวางกล่องแล้วก็หาตะเกียงก็เอามาวางไว้ตรงกล่องครับ มา รู้สึกจะมีอีกนะ หรือจะอยู่บนเรือวะ ขอดูก่อนนะครับ อุ๊บ อึด ตะเกียง อ่า นี่ เจอสองตะเกียงครับ เจอสองตะเกียงก็ดีนะ โอเค กล่องนี่มีบานแล้ว <laughs> มี โอ้ย ถ้าเกิดทำโกดังเนี่ย ถ้าเกิดผมทำนะครับ ผมว่ามันต้องเป็นโกดังที่ใหญ่มากๆ มากถึงมากสุดเลยแหละ อ่า วางตรงนี้เลยครับ แสงสว่างเห็นหมด อืม หน้าบ้านด้วยไหม ตรงนี้ด้วยครับ ตรงนี้ด้วย เออ อ่า รู้เรื่อง สว่างเลย เป็นจุดเป็นจุดไปเลย โอเค ถึงเวลาแก่การนอนนะครับ ก็โอเคครับผมสำหรับเกม Stranded Deep นะครับ part นี้เนี่ยก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะ ไว้ต่อ part หน้านะฮะ